ในป่าไม่ได้มีแค่ต้นไม้นะครับ ใต้ต้นไม้ก็ไม่ได้มีแค่ผืนดินนะครับ ในป่านั้นไม่ได้มีต้นไม้แค่ชนิดเดียวนะครับ ไม่ได้มีต้นไม้เชิงเดี่ยวนะครับ พืชพันธุ์มากมายนะครับ หลากหลายระดับชั้นนะครับ สรรพสัตว์มากมายนะครับ พึ่งพาพึ่งพิงอาศัยกันจนเป็นระบบนิเวศป่านะครับ สวนแห่งนี้ที่ท่านเห็นนะครับ เอ่อ เรียกว่าวนเกษตรนะครับ ที่สวนของผมนอกจากจะปลูกต้นไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับสำหรับใช้เนื้อไม้นะครับ ยังมีการปลูกผลไม้ป่าต่างๆ แซมไปกับไม้ต่างๆด้วยนะครับ ก็เพื่อ เอ่อจุดประสงค์ว่าจะใช้ชักจูงให้สัตว์ป่าต่างๆ เข้ามาอยู่อาศัยในสวนตัวเองนะครับ แล้วก็ผลไม้บางอย่าง ผลไม้ป่าบางอย่างเนี่ย มันก็กินเป็นผลไม้ได้ บางอย่างเอามาทำไวน์ได้ บางอย่างเอามาทำแยมได้นะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาดูผลไม้ป่าในสวนของผมนะครับ ผมไปลิสต์รายการออกมาแล้วแหละว่า สิบสอง ชนิดแล้วกันที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เป็นผลไม้ป่าที่ดั้งเดิมมีอยู่ในถิ่นบ้านเราอยู่แล้วนะครับ เอ่อ ไม่ได้เป็นไม้มาจากต่างถิ่นต่างแดนเนาะ จริงๆแล้วผลไม้ป่าในสวนผมนะครับ รวมกับผลไม้อื่นๆที่ปลูกไปเนี่ย มันมากมายหลากหลายชนิดมากนะครับ แต่วันนี้เอาเป็นผลไม้ป่าที่พบเจอได้ในเมืองไทยนะครับ เอา สิบสอง ชนิดนี้แหละ ซึ่งผมถือว่าชอบมากเป็นพิเศษนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าแต่ละชนิดนั้นมีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ชนิดแรกเลยนะครับ ชอบมากเป็นพิเศษเลยชนิดที่หนึ่งนะครับ ต้นกล้วยอีเหนหรือว่ากล้วยลิงนะครับ หรือว่าชื่อทางปากการนะครับ เรียกมะป่วนนะครับ ต้นนมหนูก็เรียกลำดวนดงก็เรียกกันนะครับ ต้นนี้เป็นไม้ยืนต้นนะครับ ผลสุกสีเหลืองนะครับ เป็นพลวง สัตว์ป่าชอบมากนะครับ พวกนี้ <coughs> เดี๋ยวผมขอแต่งกิ่งเขาสักนิดหน่อย อพอดีต้นอะไรล่ะ ไปเกาะเกี่ยวเขาเนี่ย ตำลึง ชึบออกก่อน ที่สวนผมก็ปลูกหลายต้นนะครับ มีกิ่งพันธุ์ขายนะครับ ท่านไหนสนใจชนิดนี้ก็ทักมาได้นะครับ มะป่วน หรือว่ากล้วยลิง กล้วยอีเหน บางพื้นที่ก็เรียกว่าต้นหมากกล้วยไม้นะครับ ผลสุกสีเหลืองเป็นพลวงหอมมาก ใช้ทำไวน์ได้ ชนิดนี้กินสุกได้ สัตว์ป่าชอบมากอีเหนก็ชอบลิงก็ชอบกระรอกบางกระแตนะครับ เขาชอบที่ลุ่มๆหน่อยแต่ห้ามน้ำท่วมขังนะครับ ชนิดนี้ มาดูชนิดที่สองนะครับ ที่ผมชอบมากเลยแล้วก็น่าปลูกนะครับ ชนิดนี้ที่สวนผมก็มีหลายหลายต้นมากเลย เขาเรียกว่า ถ้าภาษาถิ่นบ้านผมเขาเรียกว่าหมากเบนตาควายนะครับหมากเบนตาควายหรือว่า ตะขบป่าอ่าตะขบป่าชนิดนี้เป็นชนิดอ่าพื้นบ้านนะครับพื้นเมืองเลยในป่าเก็บเมล็ดมาจากในป่านะครับก็ มีหนามชนิดนี้ไม่ใช่ตะกบป่าไร้หนาม นะครับ <coughs> ก็เป็นอีกหนึ่งผลไม้ป่าที่น่าปลูกนะครับชนิดนี้ สัตว์ป่าต่างๆชอบมากเลย กระรอกกระแตนะครับ ร่วงหล่นลงมาพวกหมูป่าก็มากินอีเก้งพวกฟานพวกกวางก็มากิน อีเห็นก็ชอบนะครับขึ้นกินเลยบนต้นขนาดว่ามีหนามนะครับ นกต่างๆก็กินเหมือนกันนะครับ เอ่อ เขาบอกว่าผลดิบมันตำอร่อยหมักเบนเนี่ย ผมก็ยังไม่เคยลิ้มลองนะครับ เดี๋ยวรอให้ที่สวนเป็นหมากเป็นผลก่อนแต่ผลสุกนี่อูอร่อยทำไวน์ก็ได้ทำแยมก็ได้ทำน้ำบักเบนก็ได้นะครับ น่าหามาติดสวนนะครับทนแล้งด้วยด้วยปลูกบนที่ดอนก็ได้ที่สามนะครับโอ้ชนิดนี้ผมปลูกที่สวนผมเนี่ย ร้อยกว่าต้นขึ้นไปถึงสองร้อยต้นนะครับ เป็นผลไม้ป่าที่ผมชอบมากเลยมันชักจูงสัตว์ป่าได้หลากหลายชนิดนะครับ <coughs> ต้นเมื่อกี้เนี่ยเดี๋ยวพาเดินไปดูต้นใหญ่ของเขานะครับ เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่ๆ <coughs> โอ้โหดูนะครับต้นนี้ อายุเก้าปี สูงใหญ่อลังการ ต้นนี้เนี่ยเวลาเขาติดผลเนี่ยต้นนี้ถือว่าอร่อยนะ เปรี้ยวๆหน่อยออกหวานหน่อยแต่ว่าไม่ค่อยทันสัตว์ป่า ต้นว่านะครับต้นว่าหมักว่าบ้านเรานี่แหละ ใช้ทำไวน์ได้อืมผมก็ว่าปลูกไว้ทำไวน์นั่นแหละ จุดประสงค์นะครับแล้วก็ระบบรากเขาเกิดเห็ด ตับเต่าได้ด้วยเอาเชื้อเห็ดตับเต่ามาหยอดได้ด้วยนะครับหมักว่า โตดีไม่ผลัดใบให้ร่มเงาได้ดีนะครับหมักว่า ชนิดที่สี่นะครับเดี๋ยวพาไปดู อันนี้ถือว่าเป็นชนิดที่สี่เนี่ยถือว่าเป็นผลไม้ ป่าในความทรงจำวัยเด็กเลยนะครับโอ้โหสมัยเป็นเด็กเนี่ย ถ้าได้กินผลไม้ตัวนี้เนี่ยมัน อร่อยมาก <laughs> โอ้โหดู ต้นเล็กๆเขา หลายท่านทักเข้ามานะครับเดี๋ยว เดี๋ยวจะเอาชำใส่ถุงแล้วกัน เขากระจายพันธุ์ได้เองนะด้วยเนาะ ต้นหมากไม้นะครับหมากไม้หรือว่าชื่อทางการเนี่ยมะขวัดนะครับแต่ว่าหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตนี่น้อยมากงานวิชาการ อะไรน้อยมากเลยมะขวัดชื่อทางการหายากมากเลย หมากไม้นะครับเป็นไม้ ยืนต้นรอเรื้อย ถ้าปลูกเดียวๆมันก็เป็นทรงพุ่มของมันนั่นแหละ แต่ถ้าปลูกใกล้ต้นอื่นมันก็จะเลื้อยไปเกาะเกี่ยวเข้าไปบ้างนะครับไม่เป็นไร ก็เกาะเกี่ยวๆต้นอื่นไปผลสุกสีเหลือง เมล็ดเท่า ปลายนิ้วชี้ประมาณนี้นะครับ กินหอมมากเป็นเอกลักษณ์ นกชอบมากกระรอกกระแต พวกหนูหวายหนูท้องขาวก็จะมากินเมล็ดด้านในเขา เนื้อผลเนี่ยพวกนกพวกสัตว์ต่างๆกิน อีเห็นนี่ชอบมากเลย นะครับ มากมาย หลายท่านทักเข้ามาใจใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยว จะนำกล้าพันธุ์พวกนี้ไปใส่ถุงเพาะชำอยู่ <coughs> ชนิดที่ห้านี่แวบๆอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดู โอ้ชนิดนี้ต้นสูงใหญ่อลังการเหมือนกัน สูงชะลูดขึ้นไปไปเจอในป่านะครับ เขาเรียกว่าต้นสมอพิเภกนะครับ ถ้าเรียกบ้านผมเนี่ยภาษาพื้นถิ่นบ้านผมเขาเรียกบักแหน แหนหรือว่าบักแหงนนะครับ คือได้แหงนคอดูมันนั่นแหละ <laughs> ต้นสูงใหญ่ตรงดีนะครับ สมอพิเภกกับผลของเขาเป็นยาสมุนไพรด้วยนะครับ ผมชอบที่ว่าพวกสัตว์ใหญ่มันชอบกินอะผลผลชนิดนี้ ผมก็ปลูกไป โอ้หลายต้นนะสามสิบสี่สิบห้าสิบต้นในมั้งเนี่ย สมอพิเภก นะครับ ใบเขาประมาณนี้ ยิ่งปลูกโซนแบบใกล้ทางน้ำไหลเนี่ยโตดีมากเลย แต่น้ำไม่ควรท่วมชื้นแฉะนะครับ ต้นเขาจะโค่นล้มได้ มันตรงเดะเลยนะ ขึ้นไปเนี่ย ผลของเขา เอาผล ใหญ่กว่าหัวแม่มือนิดนึงนะครับ กลมๆ ก็กินไปตั้งแต่หมูป่านะอีเก้งนะครับ กวางกินนะครับ สัตว์ใหญ่พวกนั้นกิน กระรอกกิน กระแตกินนะครับ แล้วก็พวกหนูหวายเนี่ยชอบกินมาก ผมก็ปลูกกระจายไป ปลูกกระจายไปทั้งสวนนะครับ ในโซนที่มันเหมาะสมนะครับ ก็เพื่อว่าชักจูงพวก กระรอกกระแตนั่นแหละ ตอนนี้ต้นหมากเบนนะครับ โอ้ สูงใหญ่ อ่ะ ชนิดที่หกนะครับ ทีนี้ ชนิดที่หกต้นอะไรเอ่ย ชนิดที่หกอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ชนิดนี้ก็ปลูกไป ประมาณ สิบยี่สิบ ต้นนะครับ กระจายไปเหมือนกันในจุดในโซนต่างๆนะครับ เป็น สุดยอดผลไม้ป่าเลยแหละ ชนิดนี้นะครับ ก็กลิ่นหอมแบบโอ้โหรันจวนใจ ถ้าช่วงฤดูที่เขาผลเขาสุกเนี่ย ถ้าบางคนบอกว่าเหม็นก็จะแทบจะทนไม่ได้เลยนะครับ ชนิดนี้ ก็ ต้นอินจันนะครับอ่า อินจัน แต่ว่าถือว่าเป็นไม้ที่โตช้าหน่อยนะ นะครับ ต้นอินจัน ต้นนี้ต้นคดๆเคี้ยวๆหน่อย นี่ได้เมล็ดพันธุ์มาจากนู่นเลยนะครับ จากหัวหินเลยนะครับ หน้าโรงแรมอะไรสักอย่าง เห็นผลสุกเขาร่วงหล่นก็เก็บมาปลูกมาเพาะนะครับ ต้นอินจันผลสุกสีเหลืองนะครับ ลองไปค้นข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ กลิ่นหอมมากในกลุ่มทำไวน์นะครับ เขาใช้ทำไวน์กัน สัตว์ป่ากินแทบทุกชนิดเลยมันหอม ชักจูงสัตว์ได้ดีมากเลย เพราะมันกลิ่นมันหอมไกลมากนะครับ ต้นอินจันน่าปลูกนะครับ ไม้ดีๆ ไม้โบราณด้วยนะครับ ไม้ป่าโบราณ เป็นไม้ขุดล้อมที่ราคาแพงด้วยนะครับ ไม้อินจัน ถ้าโซนที่ลุ่มๆหน่อยน้ำน้ำห้ามท่วมชื้นแฉะนะครับโตได้ดีชนิดนี้นะครับ แต่ว่าโตช้าหน่อยนั่นแหละโตช้าแบบชัดเจนเลยแหละ <laughs> ชนิดที่เจ็ดอยู่ด้านหน้าเรานะครับ ก็เป็นถือว่าเป็นไม้ป่าอีกหนึ่งชนิดซึ่งมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ด้วยแล้วก็ อะไรล่ะ สัตว์ป่าชอบเหมือนกันอ่าอีเห็นพวกนี้ชอบนะครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะโตช้าหน่อยนะแต่ก็รอเขาตั้งตั้งหลักได้สักหน่อย แต่พอตั้งหลักได้แล้วก็โอเค นะครับก็โตได้ดีเหมือนกันนะครับ ต้นนี้นะครับมะดูกนะครับมะดูก ผลสุกเขาเหมือนมะตูมเลยนะครับสีเหลืองเหมือนกันเนื้อแข็งๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเขาแห้งเนี่ยโหแข็งอย่างกระดูกนะครับเขาถึงเรียกมะดูกนะครับผลสุกสีเหลือง กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์นะครับหอมไม่เหมือนชนิดไหนก็หอมนี่แหละแบบของเขาอะผลไม้ป่าแต่ละชนิดมีกลิ่นหอมแตกต่างกันไปนะครับ มะดูกเจอในป่าเนี่ยโอ้โหลำต้นสวยงามตรงเดะเลยนะครับทรงพุ่มสวยงามตรง อีเห็นกินนะครับอีเห็นหมูป่า อีเก้งกวางกระรอกบางกระโอ้โหกินแทบทุกอย่างเลยนะครับไม้มะดูก เนี่ยที่เขาอยู่ภูกระดึงเนี่ยเขาจะมีชื่อว่าผาหมากดูกนะครับผาหมากดูกก็มานี่แหละต้นหมากดูกนะครับที่สวนผมก็มีเกินสิบต้นอยู่นะครับปลูกไปเยอะเหมือนกันชอบแบบ ถ้าบนภูเขาเขาชอบริมทางน้ำไหลริมทางน้ำไหลนะครับก็ปลูกที่ลุ่มๆหน่อยนะครับหมากดูกเนาะ ชนิดถัดไปนะครับชนิดที่แปด ชนิดที่แปดนี่ก็เป็น ไม้ถิ่นดั้งเดิมเขาว่าอยู่ปากใต้นะเป็นไม้ แต่ว่าเขาบอกว่าในป่าเมืองไทยแทบไม่เหลือเลยแหละนะครับก็ ไม้ต่างถิ่นอยู่เอามาแต่ว่าไม่ใช่ไม้ต่างถิ่นต่างประเทศนะครับ เมื่อก่อนมันเคยมีในป่าเมืองไทยนะครับ สุดยอด ถือว่าเป็นผลไม้ป่าที่เนื้อไม้มีคุณค่าแล้วก็เนื้อไม้คุณภาพดีมากมากนะครับมะริดนะครับมะริดมะริด โอ้ต้นนี้ก็สูงไปประมาณสี่เมตรแล้ว โตช้าเหมือนกันนะครับมะริด ผลของเขาอยู่ในสกุลมะพับหรือเปล่าอ่า นะครับ ผลก็เป็นผลไม้ป่านั่นแหละอ่า สัตว์ป่ากินได้นะครับคนกินได้ แต่เขาก็บอกว่ากินได้ไม่ได้ลอยอร่อยอะไรมากมายนะครับแต่สัตว์ป่าก็ชอบอยู่แล้ว เนื้อไม้ดีใช้ทำเครื่องดนตรีนะครับใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ลวดลายสวยงามราคาแพงเลยแหละแต่ว่า จะปลูกเนี่ยไม่อยากให้ปลูกเชิงเดี่ยวหรอกมันโตช้าปลูกปนไปกับป่าของเรานะครับของผมก็มีปีนี้ก็ปลูกเสริมไปอีกสองต้นนะครับใน จุดที่เหมาะสมที่ลุ่มๆหน่อย มาริดนะครับ นอกจากจะได้ไม้คุณภาพเนื้อไม้ดี ราคาแพงและ ยังได้เป็นผลไม้ป่าให้สัตว์ป่าได้กินด้วยเนาะ อ่ะชนิดที่เก้านะครับทีนี้ ตระกูลมะ <laughs> มาจากอะไรมะดูก มามะริดแล้วก็ชนิดที่เก้านะครับมะตูมนะครับ ก็สุดยอดไม้อีกชนิดหนึ่งที่ผมชอบนะครับเป็นผลไม้ป่า มะตูมตัวนี้ ปลูกใหม่นะครับเมื่อสามปีที่แล้วก็สูงท่วมหัวแล้วแหละสูงประมาณสองเมตรแหละปลูกพร้อมกันกับมะลิดนะครับ แต่ต้นนี้ปลูกจาก กาที่เล็กหน่อยก็กว่าจะตั้งหลักได้นะครับมะตูมต้นเท่าต้นขาของผมก็หลายต้นนะครับในสวน น่าจะรอดตายมาเป็นต้นเนี่ยโอ้โห ยี่สิบกว่าต้นได้แล้วมั้งนะครับ กำลังเติบโตไป มะตูมนะครับผลของเขาเนี่ย โอ้สัตว์ป่ากินมากมายหลากหลายชนิดนะอีเห็นกระรอกกระแตลิงพวกนี้ก็กิน เอ่อมันสำคัญตรงที่เรากินเป็นผลไม้ได้อร่อยมากนะครับมะตูม ผลมะตูม ไม่ว่าดิบไม่ว่าสุกนะครับเอาไปทำน้ำน้ำต้มมะตูมได้นะครับใบของเขาเป็นผักป่าด้วยนะครับกินกับราบกับก้อยนะครับแซ่บเลยแหละ มะตูมนะครับต้นมีหนาม โอ้กลิ่นหอมมากเลยใบเขา เป็นชนิดหนึ่งที่ต้มเป็นน้ำชาเนี่ยอร่อยนะครับน้ำมะตูมลดกำหนัดได้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูชนิดที่สิบนะครับที่สิบนี่อยู่โซนไหนเอ่ย ชนิดที่สิบก็ตระกูลมะเหมือนกันนะครับต้นนี้คือมะเดื่อนะครับมะเดื่ออุทุมพรนะครับ สุดยอดแห่งความชอบของผมเลยแหละ <laughs> ตระกูลมะนะครับ มันเป็นไม้ที่โอ้โหถ้าไปไล่ดูในคลิปเก่าๆผมก็จะเห็นนะครับผมใช้มะเดื่อปลูกทำน้ำตกเล็กๆในสวนนะครับปลูกทำฝายชะลอน้ำตามธรรมชาตินะครับตามทางน้ำไหลต่างๆเขาชอบพื้นที่ลุ่มนะครับทนน้ำชื้นแฉะด้วยระบบรากเขาเป็นภูพรนะครับแต่ต้นนี้ยังไม่ได้ใหญ่มากนะครับปลูกไปประมาณสามปีที่แล้วนะครับ แต่รู้มันโตเร็วนู่น สูงใหญ่อลังการขึ้นไปเป็น จะสิบเมตรแล้วนะครับมะเดื่ออุทุมพรเขาเป็นผลทั้งปีนะครับ ร่วงหล่นลงน้ำปลาก็กินนะครับอยู่บนต้นกระรอกกระแตก็กินร่วงหล่นลงมาพื้นดินไก่ก็กินเป็ดก็กินนะครับหมูป่าก็กิน อีเก้งก็กินนะครับโอ้โหแล้วมันเป็นถ้าเราปลูกหลายๆต้นนะครับมันจะเป็นหมุนเวียนกันตลอดปีนะครับมะเดื่ออุทุมพรเนี่ย ดีมากเลยมะเดื่ออุทุมพรนะครับ อ่ะตระกูลมะ อ่ะชนิดที่สิบเอ็ดนะครับเอาไปดูอีกมะหนึ่งนะครับ จริงๆมันเยอะนะเดินเดินไปเนี่ยผลไม้ป่าที่ปลูกในสวนผมเนี่ย เนี่ยมะขามก็มี <laughs> อะไรมะม่วงหิมพานต์ก็มี อ่ะดูต้นเล็กเขาก่อนนะครับตระกูลมะมะเม่านะครับต้นนี้หมากเม่ามะเม่าหลวงนะครับ โอ้ผมชอบมากเลย ผลสุกกึ่งดิบหน่อยตำตำส้มนะครับ ตำส้มหมากเม่าเนี่ยตำหมากเม่านะครับ แซ่บมากเลยเดี๋ยวไปดูต้นใหญ่ของเขา ก็มีประมาณสิบต้นเลยนะครับโอ้มันเยอะมากนะ พวก ถ้าพูดเรื่องของผลไม้ป่าไอ้นี่ไอ้ส้มโมงอย่างเงี้ย ชะมวง เยอะมากเลย เดี๋ยวแต่ดูสิบสองชนิดที่ผมชอบเป็นพิเศษนี่แหละ เนี่ยอย่างนี้ก็มะหลอด นี่ก็มะยมก็มี <laughs> มะยม ตระกูลมะ อ่ะชนิดที่สิบเอ็ดนะครับมาดูนะครับโอ้ต้นนี้ต้นใหญ่ไซส์นี้มีประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับ ไซส์ที่ปลูกก่อนๆเขาเนี่ย มีบางต้นออกดอกแล้วแต่ว่ามันมันไม่ติดผลนี่จะเป็นต้นตัวผู้หรือเปล่าเขาบอกว่ามันแยกต้นตัวผู้ตัวเมียเหรอ มะเม่าหลวงนะครับ ใช้ทำไวน์ได้แต่ว่าเขาเขาไม่ค่อยอยากให้ทำมันมีสารอะไรสักอย่างซึ่ง ซึ่ง มีผลต่อสุขภาพอยู่นะครับ แต่ทำเป็นน้ำมะเม่าก็โอเค แต่ต้องกินในปริมาณที่โอเคนะครับ สัตว์ป่าชอบกินนกนี่ชอบมากนะครับผลสุกมัน ด้วยว่ามันเม็ดไม่ใหญ่มาก มะเม่า มะเม่ามะเม่านะครับน่าปลูกติดสวนนะครับมะเม่าหลวง อ่ะไปดู ชนิดสุดท้ายแล้วกันนะครับทีนี้ ตระกูลมอเนาะ <coughs> ชนิดสุดท้ายนี้ ไม่ใช่ตระกูลมอ <laughs> เดินย้อนกลับไปที่เดิมก่อน <coughs> ชนิดสุดท้ายนะครับชนิดที่สิบสองนะครับ บ้านผมเรียกว่าหมากผุนะครับหมากผุ ถ้าชื่อทางการเขาเรียกว่าต้นปลุนะครับ บางพื้นถิ่นก็เรียกว่าต้นมุกนะครับ ผลสุกสีดำนะครับ อีเห็นชอบมากเลยนกต่างๆก็ชอบมากนะครับ นกต่างๆชอบมาก อีเห็นเนี่ยโดยเฉพาะอีเห็นชอบกับนกนะครับ ผลสุกสีดำ ตอนต้นเล็กๆแบบนี้เขาจะมีหนามนะตามกิ่งมีหนามแต่พอต้นโตขึ้นลำต้นเขาก็จะไม่มี ไม่มีหนามหรอกเดี๋ยวผมพาไปดูต้นใหญ่เขา ที่สวนผมก็ปลูกเยอะนะครับ <coughs> น่าจะยี่สิบต้นเลยมั้งกระจายไปนะครับในจุดต่างๆ นี่ เวลาเข้าป่าไปบางทีไปเจอต้นใหญ่ๆเขานะโอ้โหโอบไม่รอบนะทรงต้นสวยงามคดเคี้ยวนะ อ่าต้นนี้นะครับ ต้นหมากผุนะครับหรือว่าต้นปลูก ผลสุกสีดำนะครับอีเห็นชอบมาก เนี่ยพอต้นเขาโตหนามเขาก็จะหายไปนะครับแต่ตอนเล็กๆมันมีหนาม เนี่ยพอโตแล้วตามกิ่งก็ไม่มีหนามนะ สังเกตดูนะครับตามกิ่งก็ไม่มีหนามพอโตแล้ว เนื้อไม้นะครับไล่ไปตั้งแต่เนื้อไม้อ่า สมัยก่อนคนเฒ่าคนแก่แถบนี้นะครับ พรานปืนพรานสัตว์นะครับพรานปลาเนี่ยนิยมทำเอาไม้หมักผุเนี่ยไปทำพานท้ายปืนแก๊ปนะครับ ปืนแก๊ปปืนผาหน้าไม้นะครับเพราะมันเบานะครับแล้วก็ลวดลายก็ใช้ได้เลยแหละ เบาลวดลายสวยงามนะครับเมื่อก่อนผมก็เคยเอา ไม้ตัวนี้นะครับเขาตัดอยู่สวนสวนลุงผม แล้วก็เขาเหลือปีกไม้ไว้ให้แผ่นหนึ่งนะครับก็เอาไปทำปืนผา ปืนผาได้สองกระบอกเมื่อก่อนนะครับใช้ยิงหนูยิงหนูนานะครับ แต่ว่าชนิดนี้คนไม่ค่อยกินคนไม่ค่อยกินกันผลมันนะครับ มีแต่สัตว์ป่านั่นแหละ แล้วก็ดอกของเขานะครับดอกสีขาวหอมดอกกลิ่นหอมเลยแหละนะครับ ดอกมีกลิ่นหอมก็ถือว่าเป็นผลไม้ป่าที่น่าเอามาติดสวนไว้อีกชนิดหนึ่งนะครับไว้ชักจูงสัตว์ป่าต่างๆนะครับ <coughs> อ่ะผ่านไปแล้วนะครับ สิบสองชนิดที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับผลไม้ป่าพวกนี้จริงๆในสวนผมเนี่ย มีผลไม้ป่าอยู่ประมาณ ราวๆพันต้นเลยนะครับที่ปลูกกระจายไปกับไม้อื่นๆนะครับที่ปนไปกับไม้สัก ไม้ยางนาไม้มะฮอกกานีไม้พยุงพวกนี้นะครับ ก็มากมายหลากหลายชนิดถ้าไล่กันจริงๆก็ได้โอ้โห เกิน ห้าสิบหกสิบ ไปเลยมั้งเพราะว่าบางชนิดก็เป็นไม้จากต่างถิ่นด้วยบางชนิดก็ต้นเล็กๆไม่ได้ใหญ่นะครับ ก็สะสมไป ตามชนิดไหนหามาปลูกได้นะครับ ก็บางอย่างก็เป็น กลึงไม้เศรษฐกิจด้วยนะครับคนกินไม่ได้แต่สัตว์มันกินได้นะครับก็รวมไป ในผลไม้ป่านั่นแหละนะครับ ก็มากมายหลากหลายชนิดนะครับก็เอาสรุปกันอีกทีนะครับสิบสองชนิดนี้ ชนิดแรกก็ ต้นกล้วยลิงหรือกล้วยอีเหนนะครับ ชนิดที่สองก็หมักเบนนะครับ ชนิดที่สามนี่ต้นว่านะครับ ชนิดที่สี่เนี่ยหมากไม้นะครับหมากไม้หรือมะขวัด ชนิดที่ห้าคือสมอพระเพกเอ่อสมอพิเภกนะครับหรือหมักแหนนะครับหมักแหน ชนิดที่หก ก็คือต้นอินจันนะครับผลไม้ป่าโบราณ ชนิดที่เจ็ดนะครับก็คือมะดูกนะครับมะดูกหมากดูกหรือมะดูกนะครับ ชนิดที่แปดนะครับ ก็คือมะริดนะครับมะริดไม้มะริดไม้เนื้อดีผลกินได้เป็นผลไม้ป่าด้วยนะครับ ชนิดที่เก้านะครับคือมะตูมนะครับมะตูม ชนิดที่สิบนะครับคือมะเดื่ออุทุมพรนะครับมามะเดื่ออุทุมพร ชนิดที่สิบเอ็ดนะครับคือมะเม่านะครับมะเม่าหลวงนะหรือมะเม่าใหญ่นะครับมะเม่าหลวง ชนิดสุดท้ายชนิดที่สิบสองก็คือหมากผุหรือว่าต้นปลุนะครับบางพื้นถิ่นอาจจะเรียกว่าต้นมูกนะครับ เป็นผลไม้ป่าชนิดสุดท้ายเนี่ยคนไม่นิยมกินแต่ว่าเนื้อไม้เขาใช้นิยมทำพานท้ายปืนเพราะมันเบานะครับ อะไรอีกล่ะดอกเขากินหอมลำต้นคดเคี้ยวสวยงามทรงต้นสวยงามนะครับ คลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับ พามาดู ผลไม้ป่า ที่ผมชอบมากเป็นพิเศษนะครับ <laughs> อย่างต้นนี้ก็ต้นหมักแหนนะเนี่ย <laughs> สมอพิเภกบางทีปลูกๆไปก็เดินเดินผ่านก็ไม่เห็นใบมันก็แทบจำไม่ได้นะครับ <laughs> ในป่าไม่ได้มีแค่ไม้พยุงนะครับ ในป่าไม่ได้มีแค่ไม้ยางนา ในป่าไม่ได้มีแค่ไม้สักนะครับ ปลูกคละเคล้ากันไปนะครับ สร้างบรรยากาศให้เหมือนสภาพป่าจริงๆนะครับของผม ก็จะชักจูงสัตว์ป่า ชักจูงความอุดมสมบูรณ์เนาะให้มันเหมือนสภาพป่าจริงๆนะครับ อ่ะคลิปนี้นะครับก็คงจะประมาณนี้นะครับ